เด็กส่งแก๊สฐานะยากจนเก็บกระเป๋าเงินของเศรษฐีใหญ่ได้และตัดสินใจคืน ให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนเศรษฐีจึงทดสอบความซื่อสัตย์ของเขาด้วยเงื่อนไขบางอย่างและเหตุการณ์นี้ได้เปลี่ยนชีวิตของเด็กส่งแก๊สไปตลอดกาล เสียงเครื่องยนต์เก่าของรถมอเตอร์ไซค์ดังแผ่วเบาขณะที่วิทยาหรือวิเด็กหนุ่มวัย 20 ปีหยุดรถที่หน้าคฤหาสน์หลังใหญ่ที่ตั้งตระหง่านอยู่ท่ามกลางรั้วสูงและสวนกว้างขวางเขาดับเครื่องถอนหายใจแล้วลงจากรถเพื่อยกถังแก๊ส ลงจากเบาะท้าย มาส่งแก๊สครับวิทยาตะโกนผ่านประตูรั้วเหล็กดัดสีทอง สักพักหญิงรับใช้วัยกลางคนเปิดประตูให้เขาเข้าไป เอาไปไว้ที่หลังครัวเลยนะหนูเดี๋ยวป้าไปหยิบเงินให้ วิทยาพยักหน้ารับคำแล้วเดินตรงไปที่ครัวของบ้านหลังโตระหว่างที่เขาเดินผ่านลานหินอ่อนหน้าคฤหาสน์สายตาของเขาสะดุดเข้ากับสิ่งหนึ่งที่วางอยู่บนพื้นถัด จากบันไดหินอ่อน กระเป๋าสตางค์สีดำใบหนึ่ง มันเป็นกระเป๋าหนังแท้ดูหรูหราและราคาแพงวิทยาหยุดชะงักมองซ้ายมองขวาเพื่อดูว่ามีใครอยู่แถวนั้นหรือไม่เมื่อไม่เห็นใครเขาหยิบมันขึ้นมาอย่างลังเล กระเป๋าค่อนข้างหนักเมื่อลองเปิดดูแวบหนึ่งภายในเต็มไปด้วยธนบัตรปึกหนาบัตรเครดิตและเอกสารสำคัญที่ระบุชื่อเจ้าของว่ากวินพิริยไพบูลย์ชื่อที่คุ้นหูสำหรับคนในเมืองนี้เพราะเขาคือมหาเศรษฐีผู้ทรงอิทธิพลและเป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่หลายแห่ง หัวใจของวิทยาเต้นแรงนี่คือเงินจำนวนมหาศาลสำหรับเขาเงินนี้สามารถเปลี่ยนชีวิตของครอบครัวเขาได้ แต่เพียงแค่คิดวิทยาก็สะบัดหัวไล่ความคิดนั้นออกไปไม่ใช่ของเราก็อย่าแตะต้อง เขาปิดกระเป๋าแน่นและตัดสินใจเดินเข้าไปในบ้านเพื่อคืนของให้กับเจ้าของโดยไม่ลังเล หญิงรับใช้ที่ออกมารับเงินค่าแก๊สกำลังเดินกลับมาพอดีวิทยายื่นกระเป๋าให้เธอแล้วพูดเสียงเรียบป้าครับ ผมเจอกระเป๋านี้ตกอยู่ตรงทางเดินน่าจะเป็นของคุณกวินฝากคืนให้ด้วยนะครับ หญิงรับใช้มองเขาด้วยแววตาประหลาดใจก่อนจะพยักหน้ารับกระเป๋ามาขอบใจมากนะหนูเดี๋ยวป้าจะเอาไปให้คุณท่าน วิทยายิ้มบางๆแล้วหันหลังกลับขึ้นรถขับออกไปจากคฤหาสน์โดยไม่คิดอะไรอีก แต่เขาไม่รู้เลยว่าการกระทำที่แสนซื่อสัตย์ของเขาในวันนี้จะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล ภายในคฤหาสน์หลังใหญ่กวินพิริยไพบูลย์ชายวัย60ต้นๆนั่งอยู่บนโซฟาหนังราคาแพงในห้องรับแขกดวงตาคมกริบของเขาจ้องมองกระเป๋าเงินในมือก่อนจะเงยหน้ามองหญิงรับใช้ที่ยืนรอคำสั่งอยู่ตรงหน้า เด็กส่งแก๊สเป็นคนเอามาคืนเขาถามเสียงเรียบ ค่ะคุณท่านเขาไม่ได้เปิดดูหรือแสดงอาการอยากได้อะไรเลยแค่ยื่นคืนมาแล้วก็ไปหญิงรับใช้ตอบ กวินไล่นิ้วไปตามขอบกระเป๋าหนังอย่างครุ่นคิดก่อนจะหัวเราะเบาๆน่าสนใจ คนแบบนี้ยังมีอยู่จริงเหรอ เขามองออกไปนอกหน้าต่างอย่างครุ่นคิด ในชีวิตของเขากวินพบเห็นแต่คนที่พยายามหาทางได้เปรียบกันไม่ว่าจะเป็นญาติสนิทลูกน้องหรือแม้แต่เพื่อนร่วมธุรกิจทุกคนล้วนมีผลประโยชน์ซ่อนอยู่เบื้องหลังแต่เด็กหนุ่มที่ยากจนคนนี้กลับเลือกที่จะคืนกระเป๋าเงินที่เต็มไปด้วยธนบัตรและบัตรเครดิต โดยไม่หวังผลตอบแทนแม้แต่นิดเดียว ชายชราหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาไปตามเด็กคนนั้นมา ฉันอยากพบเขา วันต่อมาวิทยากำลังช่วยแม่ขนถุงข้าวสารเข้าบ้านเล็กๆของเขาเมื่อรถยนต์สีดำเงาวับแล่นมาจอดที่หน้าบ้าน ชายในชุดสูทดำก้าวลงจากรถ คุณกวินต้องการพบคุณ วิทยาตกใจแต่พยายามควบคุมสติมีเรื่องอะไรเหรอครับ แค่ต้องการคุยด้วย วิทยามองหน้าแม่อย่างลังเลก่อนจะตัดสินใจขึ้นรถไปกับชายคนนั้น เมื่อวิทยามาถึงคฤหาสน์เขาพบกับกวินที่นั่งรออยู่ในห้องรับแขก ฉันได้ยินว่าเธอเป็นคนซื่อสัตย์มาก กวินเอ่ยขึ้นทันทีที่วิทยานั่งลง มีคนจำนวนไม่น้อยที่เจอเงินแล้วเก็บไว้เอง แต่เธอเลือกจะคืนให้ฉันทำไมถึงทำแบบนั้น วิทยานิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบ เพราะมันไม่ใช่ของผมครับ กวินหัวเราะคำตอบง่ายๆแต่หายากในโลกนี้ เขาพินิจเด็กหนุ่มตรงหน้าอย่างพิจารณาก่อนจะพูดต่อ ฉันอยากรู้ว่าความซื่อสัตย์ของเธอจะไปได้ไกลแค่ไหน หมายความว่ายังไงครับ ฉันมีข้อเสนอให้เธอ กวินเอนตัวไปข้างหน้า ฉันจะให้เงินเธอ1 ล้านบาท วิทยาเบิกตากว้างด้วยความตกใจเงิน1 ล้านสำหรับเขาและครอบครัวคือจำนวนที่มหาศาลอย่างไม่เคยคาดคิด แต่มีเงื่อนไข กวินพูดต่อ เธอต้องโกหกว่ากระเป๋านี้ไม่ใช่ของฉันแต่เป็นของเธอ และเธอจะต้องพูดแบบนั้นต่อหน้าทุกคน วิทยาขมวดคิ้วความดีใจที่มีเมื่อครู่จางหายไปแทบจะทันที คุณกำลังทดสอบผมอยู่ใช่ไหมครับ กวินไม่ตอบเพียงแต่ยิ้มมุมปากอย่างมีเลสไนแค่พูดประโยคเดียว เธอก็จะได้เงิน1 ล้านบาทไปช่วยครอบครัวของเธอ เงินที่สามารถเปลี่ยนชีวิตเธอได้ตลอดกาล ในห้องรับแขกที่เงียบสงัดมีเพียงเสียงลมหายใจของวิทยาที่เริ่มหนักขึ้น ข้อเสนอที่ดูเหมือนง่ายแต่กลับเต็มไปด้วยความหมายที่ซับซ้อน เขาจะเลือกอะไร ภายในห้องรับแขกที่โอ่อ่าเงียบสงัดราวกับไร้กาลเวลาวิทยานั่งนิ่งดวงตาเต็มไปด้วยความลังเลขณะที่กวินนั่งไขว้ขายิ้มบางๆราวกับกำลังสนุกกับสถานการณ์ตรงหน้า ก็แค่พูดออกมาว่ากระเป๋านั้นเป็นของเธอแล้ว เธอจะได้รับเงิน1 ล้านบาท เสียงของเศรษฐีใหญ่เอ่ยขึ้นชัดเจน วิทยากำมือแน่นนี่มันไม่ใช่แค่เรื่องของเงิน1 ล้านแต่มันเป็นบททดสอบทางศีลธรรม ที่ยากกว่าที่เขาคิด ถ้าผมโกหกผมจะได้อะไร วิทยาถามกลับ เธอจะได้ชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิม กวินตอบทันที เงิน1 ล้านสามารถเปลี่ยนชะตาชีวิตของเธอครอบครัวของเธอจะมีบ้านหลังใหม่ เธอจะไม่ต้องขี่มอเตอร์ไซค์พังๆไปส่งแก๊สอีกต่อไป เสียงของเศรษฐีเต็มไปด้วยการล่อลวงวิทยารู้ว่าข้อเสนอนี้ดึงดูดแค่ไหนแต่ขณะเดียวกันก็รู้สึกถึงความผิดปกติของมัน แต่ถ้าผมพูดความจริงล่ะ กวินหัวเราะเบาๆ เธอก็จะได้กลับไปใช้ชีวิตเดิม เป็นเด็กส่งแก๊สที่หาเช้ากินค่ำต่อไป คำพูดนั้นเหมือนกรีดเข้าไปในใจของวิทยา1 ล้านบาทกับเพียงคำโกหกหนึ่งประโยค มันอาจจะดูเป็นเรื่องเล็กน้อยสำหรับใครหลายคนแต่สำหรับวิทยาแล้ว มันคือสิ่งที่สะท้อนถึงตัวตนของเขา ผมขอโทษครับ แต่ผมทำแบบนั้นไม่ได้ คำตอบของเขาทำให้ห้องทั้งห้องเงียบลงทันที กวินเลิกคิ้วดวงตามีประกายสนใจมากขึ้น เธอแน่ใจเหรอ ฉันให้โอกาสเธออีกครั้งนะวิทยา วิทยาสูดหายใจลึกแล้วเงยหน้ามองเศรษฐีใหญ่ ด้วยสายตาหนักแน่น ถึงผมจะยากจนแต่ผมก็ไม่อยากโกหก เพื่อเงินต่อให้มันเปลี่ยนชีวิตผมได้ผมก็อยากได้มันมาอย่างถูกต้อง ความเงียบเข้าปกคลุมชั่วขณะกวินจ้องมองเด็กหนุ่มตรงหน้าก่อนจะหัวเราะออกมาเบาๆ ฮ่าฮ่า น่าสนใจจริงๆ เขาพยักหน้าให้ลูกน้องที่ยืนอยู่มุมห้อง พาเขาไปที่บริษัทของฉันพรุ่งนี้ฉันมีงานให้เขาทำ วันรุ่งขึ้นวิทยาถูกพามาที่พิริยะกรุ๊ปบริษัทที่เป็นเสาหลักของธุรกิจของกวิน แทนที่เขาจะได้รับเงิน1 ล้านบาท กวินกลับยื่นซองเอกสารฉบับหนึ่งให้ ถ้าเธอเลือกโกหกเธอคงได้ไปใช้เงินล้านสบายๆแล้ว กวินเอ่ยเสียงเรียบ แต่ในเมื่อเธอเลือกความซื่อสัตย์ฉันจะให้โอกาสเธอพิสูจน์ตัวเอง วิทยารับเอกสารมาเปิดดูและพบว่าเป็นสัญญาจ้างงาน ผมต้องทำอะไรครับ เธอจะได้ทำงานในแผนกการเงินของฉัน ฉันอยากรู้ว่าเด็กที่ซื่อสัตย์ขนาดนี้จะสามารถจัดการเงินได้ดีแค่ไหน คำพูดนั้นทำให้วิทยาตกใจเขาไม่เคยทำงานออฟฟิศมาก่อน และไม่มีความรู้เรื่องบัญชีเลย แต่ผมเป็นแค่เด็กส่งแก๊ส ผมไม่มีประสบการณ์เรื่องการเงินเลยนะครับ กวินยิ้มมุมปาก นั่นแหละที่ทำให้มันน่าสนใจ และนี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของวิทยา วิทยาก้าวเข้ามาในอาคารสูงระฟ้าของพิริยะกรุ๊ปด้วยความรู้สึกที่หลากหลายป้ายชื่อบริษัทที่ติดอยู่บนผนังขนาดใหญ่สะท้อนแสงระยิบระยับให้กับชายหนุ่มผู้เคยรู้จักแต่เพียงตรอกซอยแคบอบอและโรงเก็บแก๊สเก่า ฮ่าฮ่าเด็กส่งแก๊สที่ก้าวเข้ามาในโลกของมหาเศรษฐี เขาถูกพามาที่แผนกการเงินตามคำสั่งของกวินแม้จะไม่เข้าใจว่าทำไมเศรษฐีใหญ่ ถึงอยากให้เขามาทำงานในแผนกที่ตัวเองไม่มีความรู้เลยแม้แต่น้อยแต่วิทยาก็ตั้งใจแน่วแน่ว่าจะไม่ทำให้เสียโอกาสนี้ไป เมื่อเขามาถึงที่แผนกก็พบกับพิมพ์ดาวหญิงสาววัย30ต้นๆผู้จัดการฝ่ายบัญชีที่ดูสุขุมและเฉียบขาด คุณคือวิทยา เธอถามด้วยน้ำเสียงเรียบนิ่ง ครับ ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมคุณกวินถึงส่งคุณมาที่แผนกนี้ แต่ในเมื่อคุณมาแล้ว ฉันจะไม่ให้คุณนั่งว่างเฉยๆแน่ จากนั้นเธอก็ยื่นกองเอกสารหนาให้ ช่วยตรวจสอบเอกสารพวกนี้ให้ฉันภายในวันนี้ วิทยารับมาก่อนจะเปิดดูแล้ว ต้องกลืนน้ำลายเมื่อพบว่ามันเป็นเอกสารเกี่ยวกับบัญชีตัวเลขที่ซับซ้อน เขาแทบไม่เข้าใจมันเลย ลองใจหรือกลั่นแกล้ง วิทยานั่งกุมขมับอยู่ที่โต๊ะทำงานเขามองตัวเลข และศัพท์เฉพาะทางบัญชีที่ไม่เคยเจอมาก่อนแล้ว ถอนหายใจอย่างหนัก ทำไมคุณกวินถึงให้ผมมาทำงานแบบนี้กันนัก แม้จะท้อใจแต่วิทยาไม่ใช่คนที่จะยอมแพ้ง่ายๆ เขาพยายามเปิดอินเทอร์เน็ต หาข้อมูลค่อยๆศึกษาวิธีอ่านงบการเงินอย่างช้าๆจนเริ่มเข้าใจพื้นฐาน แต่ไม่กี่ชั่วโมงต่อมาเขาก็ได้พบกับบางสิ่งที่น่าสงสัย เงินหายไปไหน ขณะที่ไล่ดูตัวเลขไปเรื่อยๆวิทยาก็สังเกตเห็นบางจุดที่ไม่สมเหตุสมผล ในรายงานงบประมาณของบริษัทมีรายการค่าใช้จ่ายบางอย่างที่ดูเหมือนจะถูกบิดเบือน อย่างแนบเนียนตัวเลขไม่ตรงกันเงินบางส่วนเหมือนจะถูกดึงออกไปโดยไร้ที่มา นี่มัน ไม่ถูกต้อง เขาตัดสินใจนำเรื่องนี้ไปบอกพิมพ์ดาวทันที คุณพิมพ์ดาวครับ ผมคิดว่าเอกสารตัวนี้มีอะไรผิดปกติ เธอเลิกคิ้ว ผิดปกติยังไง วิทยาชี้ให้ดูจุดที่เขาพบ ตัวเลขในรายงานไม่ตรงกัน ผมคิดว่าอาจมีใครบางคนกำลังยักยอกเงินของบริษัทอยู่ พิมพ์ดาวมองเอกสารอย่างพินิจพิเคราะห์ และสีหน้าของเธอก็เปลี่ยนไปเล็กน้อยก่อนจะเอ่ยขึ้นช้า ฮ่าฮ่า เรื่องนี้เธออย่าพูดกับใครเข้าใจไหม ครับ วิทยามองเธออย่างสงสัย ฉันจะจัดการเอง เธอพูดเสียงเรียบแล้ว ดึงเอกสารไปจากมือเขา แต่วิทยากลับรู้สึกแปลกๆกับท่าทีของเธอ ความซื่อสัตย์อาจนำภัยมาสู่ตัวเอง วันต่อมาวิทยาถูกเรียกให้ไปพบกวินอีกครั้ง ฉันได้ข่าวว่าเธอไปเจออะไรบางอย่างในเอกสารบัญชี เศรษฐีใหญ่พูดขึ้น วิทยาพยักหน้า ครับผมพบว่ามีบางจุดในงบประมาณของบริษัทที่ไม่ตรงกัน กวินยิ้มบางๆก่อนจะพยักหน้า แล้วเธอทำยังไงต่อ ผมเอาเรื่องนี้ไปบอกผู้จัดการแผนกครับ แล้วเธอคิดว่าใครเป็นคนทำ วิทยานิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบ ผมยังไม่รู้ครับแต่ ผมรู้สึกว่าคุณพิมพ์ดาวอาจรู้อะไรบางอย่าง กวินหัวเราะเบาๆก่อนจะพยักหน้า ดีมาก นี่คือบททดสอบที่แท้จริงของฉัน วิทยาชะงัก หมายความว่ายังไงครับ ฉันทดสอบเธออีกครั้ง ฉันอยากรู้ว่าเธอจะเลือกเงียบหรือเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้อง วิทยาเบิกตากว้างนี่หมายความว่า ฉันตั้งใจให้เธอพบร่องรอยของการโกงเงินพวกนั้น กวินกล่าว และเธอเลือกจะพูดความจริงอีกครั้ง นั่นแปลว่าเธอผ่านการทดสอบของฉันแล้ว แล้วใครเป็นคนโกง วิทยายังคงสงสัย หมายความว่าคุณพิมพ์ดาวไม่ได้เป็นคนทำอย่างนั้นหรือครับ กวินส่ายหน้า ไม่ใช่เธอหรอก แต่ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าใครอยู่เบื้องหลัง เศรษฐีใหญ่ลุกขึ้นเต็มความสูง คราวนี้เราสองคนจะร่วมมือกันเปิดโปงเรื่องนี้ จากเด็กส่งแก๊สที่คืนกระเป๋าเงินโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ตอนนี้เขากำลังจะกลายเป็นคนที่ร่วมมือกับมหาเศรษฐีเพื่อเปิดโปงความจริงของการคอร์รัปชันในบริษัทใหญ่ และเขาไม่เคยคิดเลยว่าความซื่อสัตย์ของเขาจะพาเขามาถึงจุดนี้ ภายในห้องทำงานอันโออาของกวินวิทยานั่งอยู่ตรงข้ามเศรษฐีใหญ่ ด้วยสีหน้าตึงเครียด หลังจากที่เขาเลือกจะพูดความจริงเกี่ยวกับความผิดปกติในบัญชีบริษัทพิริยะกรุ๊ปกำลังตกอยู่ท่ามกลางเงามืดของการทุจริต เธอแน่ใจหรือว่าตัวเลขพวกนั้นมันผิดปกติ กวินเอ่ยถามเสียงเรียบ ครับ วิทยาพยักหน้า ผมอาจจะไม่รู้เรื่องบัญชีมากนัก แต่ผมแน่ใจว่ามันมีเงินบางส่วนที่ถูกดึงออกไปอย่างไม่ชอบมาพากล กวินยิ้มบางๆก่อนจะเอนตัวพิงเก้าอี้ ถ้าอย่างนั้น เธอพร้อมจะช่วยฉันเปิดโปงเรื่องนี้ไหม วิทยาตกใจไปครู่หนึ่งนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของการทำงานแล้ว แต่มันหมายถึงการเข้าไปพัวพันกับเรื่องที่อันตราย คุณจะให้ผมทำอะไรครับ ช่วยฉันหาหลักฐาน กวินกล่าวเสียงเรียบ ฉันต้องรู้ว่าใครกันแน่ที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ แผนการแฝงตัว ในคืนนั้นวิทยานอนไม่หลับเลยแม้แต่นิดเดียว การตัดสินใจของเขาอาจทำให้ชีวิตต้องเปลี่ยนไปอีกครั้ง เช้าวันต่อมาเขากลับไปทำงานตามปกติที่แผนกการเงิน แต่คราวนี้ต่างจากเดิมเขาต้องจับตาดูทุกความเคลื่อนไหวภายในบริษัท และไม่นานเขาก็เริ่มพบสิ่งผิดปกติ มีบุคคลกลุ่มหนึ่งในบริษัทที่มักจะหลบไปประชุมกันอย่างลับๆ ในช่วงเวลาที่ไม่มีใครสังเกตเห็นและเอกสารทางบัญชีบางฉบับที่เขาเคยเห็นก่อนหน้านี้กลับถูกแก้ไขใหม่ อย่างรวดเร็วราวกับต้องการปกปิดบางอย่าง ต้องมีใครบางคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้จริงๆ วิทยาตัดสินใจลอบเข้าไปค้นหาหลักฐานในห้องเก็บเอกสารของบริษัทตอนกลางคืน แต่แล้ว ถูกจับได้ ขณะที่เขากำลังค้นหาเอกสารอยู่ทันใดนั้นเอง แครก เสียงเปิดประตูดังขึ้นวิทยาชะงักหัวใจเต้นแรงก่อนจะหันไปเห็นพิมพ์ดาวยืนอยู่ที่ประตูดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความสงสัย วิทยา เธอกำลังทำอะไร เขาพยายามเก็บความตื่นตระหนกไว้ ผมแค่กำลังตรวจสอบบางอย่าง ผมรู้สึกว่ามีเรื่องผิดปกติ พิมพ์ดาวมองเขานิ่งๆก่อนจะเดินเข้ามาช้าๆ แล้วเธอคิดว่าใครเป็นคนอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ วิทยากรลืนน้ำลายก่อนจะตอบ ผมยังไม่แน่ใจ แต่ผมรู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องเล็กแน่ๆ พิมพ์ดาวถอนหายใจเบาๆ เธออยากรู้ความจริงใช่ไหม ครับ เธอจ้องหน้าเขาอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดประโยคที่ทำให้เขาต้องเบิกตากว้าง เพราะฉะนั้น ฉันจะบอกความจริงให้เธอฟังเอง ตัวการที่แท้จริง วิทยาไม่เคยคิดเลยว่าพิมพ์ดาวจะเป็นคนที่กุมความลับนี้ไว้ เธอรู้ไหมว่าทำไมคุณกวินถึงให้เธอเข้ามาทำงานที่แผนกการเงิน พิมพ์ดาวเอ่ยขึ้น เพราะเขาอยากทดสอบความซื่อสัตย์ของผม เธอส่ายหน้า มันไม่ใช่แค่นั้น ที่จริงแล้วคุณกวินสงสัยมานานแล้วว่ามีใครบางคนในบริษัทกำลังโกงเงินของเขา แต่เขายังหาหลักฐานเด็ดขาดไม่ได้ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับผม พิมพ์ดาวยิ้มบางๆ เธอคือคนนอก เธอไม่มีส่วนได้เสียกับใครที่นี่ เพราะฉะนั้นเธอจึงเป็นเครื่องมือที่ดีที่สุดสำหรับเขา วิทยาชะงักคำพูดของเธอฟังดูมีเหตุผล แล้ว ใครเป็นคนทำ พิมพ์ดาวเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดออกมาเสียงเบา รองประธานบริษัทคนที่อยู่ใกล้ชิดคุณกวินมากที่สุด หักหลังและความจริงที่เจ็บปวด วิทยาไม่อยากเชื่อหูตัวเอง รองประธานบริษัทคือคนที่กวินไว้ใจมากที่สุด เขาเป็นคนที่ดูแลด้านการเงินมาโดยตลอดแล้วทำไมถึงทรยศกันได้ คุณแน่ใจเหรอครับ ฉันทำงานในแผนกนี้มาหลายปีแล้ว ฉันเห็นความผิดปกติของเงินบริษัทมาโดยตลอด แต่ฉันไม่มีอำนาจพอจะทำอะไรได้ พิมพ์ดาวกล่าว จนกระทั่งเธอเข้ามา เธอทำให้ฉันแน่ใจว่าฉันไม่ได้คิดไปเอง วิทยารู้แล้วว่าเขากำลังอยู่ท่ามกลางเกมที่ใหญ่กว่าที่เขาคิด แล้วเราจะทำยังไงต่อไป พิมพ์ดาวยิ้มมุมปาก เราจะเปิดโปงเขา และเธอจะต้องเป็นคนช่วยฉัน แผนการเปิดโปง วิทยากลับไปบอกเรื่องนี้กับกวินทันทีและเศรษฐีใหญ่ก็มีสีหน้าครุ่นคิด ฉันเชื่อพิมพ์ดาว กวินกล่าว แต่เรายังขาดหลักฐานเด็ดขาด เราจะหาหลักฐานได้ยังไงครับ กวินมองเขาด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยม เราจะล่อให้เขาทำผิดพลาดเอง และนี่คือจุดเริ่มต้นของแผนการเปิดโปงการโกงเงินที่ใหญ่ที่สุดของบริษัทพิริยะกรุ๊ป กับดักของนักล่า ภายในห้องประชุมใหญ่ของบริษัทพิริยะกรุ๊ปกวิน นั่งอยู่ที่หัวโต๊ะดวงตาคมกริบกวาดมองไปรอบๆอย่างสุขุม วิทยายืนอยู่ด้านข้างเขาเงียบๆในขณะที่พิมพ์ดาวแซงทำเป็นไม่รู้เรื่อง วันนี้เป็นวันที่พวกเขาวางแผนจะเปิดโปงรองประธานบริษัท ชายผู้ที่อยู่เบื้องหลังการโกงเงินมาโดยตลอด คุณรองประธานครับ กวินเริ่มต้นด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ผมขอให้คุณช่วยอธิบายตัวเลขในบัญชีที่มีการแก้ไขเมื่อเดือนที่แล้วหน่อย รองประธานชะงักไปชั่วครู่ก่อนจะยิ้มบางๆ มันคงเป็นความผิดพลาดของแผนกบัญชีละมั้งครับ จริงเหรอกวินรีตา เพราะเท่าที่ผมรู้คนที่มีสิทธิ์เข้าถึงตัวเลขพวกนี้มีแค่ผม กับคุณเท่านั้น สีหน้าของรองประธานเปลี่ยนไปเล็กน้อยแต่เขายังรักษาความสงบไว้ คุณกำลังกล่าวหาผมหรือครับ ผมไม่เคยกล่าวหาใครถ้าไม่มีหลักฐาน กวินพยักหน้าให้วิทยา เด็กหนุ่มก้าวไปข้างหน้าเปิดเครื่องบันทึกเสียงที่เขาแอบอัดไว้เมื่อคืนก่อน เงินพวกนี้ต้องถูกย้ายออกไปก่อนที่กวินจะตรวจสอบ ถ้าไม่อย่างนั้น พวกเราจะซวยกันหมด อย่าห่วงทุกอย่างถูกจัดการเรียบร้อยแล้ว ไม่มีใครจับได้แน่นอน เสียงในเครื่องบันทึกเป็นของรองประธานบริษัทกับพวกพ้องของเขา ไม่มีใครในห้องประชุมพูดอะไรออกมามีเพียงเสียงเครื่องบันทึกที่กำลังเล่นต่อไป คุณมีอะไรจะแก้ตัวไหม กวินถามเสียงเย็น รองประธานตัวแข็งทื่อสีหน้าของเขาเต็มไปด้วยความตกใจก่อนจะลุกพรวดขึ้นจากเก้าอี้ คุณวางกับดักผม เปล่าเลย กวินกล่าวเรียบๆ คุณต่างหากที่เดินเข้ามาติดกับเอง การล่มสลายของผู้ทรยศ รองประธานรู้แล้วว่าเขาไม่มีทางหนีไปได้ คุณคิดว่าการเปิดโปงผมจะช่วยอะไรได้ ผมอยู่ในบริษัทนี้มานานไม่มีทางที่คนอื่น จะเชื่อคำพูดของเด็กส่งแก๊สอย่างมัน เขาชี้ไปที่วิทยาด้วยสายตาดูถูก วิทยากำมือแน่นแต่ยังคงยืนนิ่ง คนที่พูดไม่ใช่วิทยาหรอก กวินยกมือขึ้น แต่เป็นหลักฐานที่เรารวบรวมมาแล้วต่างหาก พิมพ์ดาวเดินเข้ามาพร้อมเอกสารกองหนึ่ง นี่คือหลักฐานการทุจริตทั้งหมดที่เราได้จากบัญชีบริษัท และเราส่งสำเนาไปให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเรียบร้อยแล้ว สีหน้าของรองประธานซีดเผือด คุณ พวกคุณร่วมมือกันเล่นงานผม ไม่ใช่เราเล่นงานคุณ กวินพูดเสียงเรียบ แต่เป็นผลของการกระทำของคุณเองต่างหาก ไม่นานนักเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาพาตัวรองประธานออกจากบริษัทไป ชีวิตใหม่ของเด็กส่งแก๊ส เมื่อทุกอย่างจบลงวิทยาหันไปมองกวิน คุณช่วยผมมาตลอด ผมยังไม่เข้าใจว่าทำไมถึงไว้ใจผมตั้งแต่แรก กวินยิ้มเล็กน้อย เพราะฉันเคยเป็นเหมือนเธอมาก่อน วิทยาตกใจไปครู่หนึ่ง ฉันเคยเป็นเด็กยากจนเหมือนกัน กวินกล่าวต่อ ฉันรู้ว่าความซื่อสัตย์เป็นสิ่งล้ำค่าที่สุด และฉันอยากให้โอกาสคนที่สมควรได้รับ แต่ผมก็เป็นแค่เด็กส่งแก๊ส ไม่ใช่แล้วล่ะ กวินยื่นซองเอกสารให้เขา ตั้งแต่วันนี้ไป เธอคือผู้ช่วยของฉัน วิทยาเบิกตากว้าง ผม เป็นผู้ช่วยของคุณ ใช่ กวินพยักหน้า และบางทีในอนาคต เธออาจจะเป็นมากกว่านั้นก็ได้ น้ำตาแห่งความตื้นตันไหลออกมาจากดวงตาของวิทยาเขาไม่เคยคิดเลยว่าการคืนกระเป๋าสตางค์ในวันนั้นจะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล และนี่ คือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ของเด็กส่งแก๊สผู้ซื่อสัตย์ เป็นอย่างไรกันบ้างครับใครที่ฟังจนถึงตรงนี้ ต้องขอบคุณมากครับที่สนใจช่วยกด 3 เพื่อให้รู้ว่าคุณฟังคลิปนี้จนจบนะครับคุณคือคนพิเศษสำหรับเราเลยขอบคุณที่ติดตามกันครับ